ครับพี่น้อง ฝนตกเกือบชั่วโมงครับตกแห้งพร้อมครับ ฝ่ายังห้องอยู่นะครับเดี๋ยวถ่ายฝนหยุดดีๆครับสิพาไป เบิ่งปลาเบินทรงตะเภานะครับ ครับผมเพอ ปลาเบินกุดน้ำใสกุดใหญ่ๆครับมันจะมีหลายจุดครับ ครับผมมีทรงตะเภาก็ขึ้นครับแล้วก็หนองแหลมนะครับ ทางแมคโครบรรจกครับ ปลาจะขึ้นไปหลายครับเดี๋ยวต้องไปเบิ้งน้ำกันครับไปรุ่นน้ำกันครับว่าสิมีปลาขึ้นครับตกแห้งแบบนี้ ครับผม ฝ่าผ้าฝ่าเหลื่อมโอ้ยมือนี้ผมไปเปิดแม่งยี่ซ่อนนะครับ ว่าจะไม่เฮ็ดคลิปใส่เบ็ดให้เบิ้งครับฝนตกครับแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับที่ได้ไปไต่ปลาให้เบิ้งนะครับ ครับผมสิบ่ได้เอาฉมวกไปครับที่เน็บมีดกับซุ่มไปครับ ครับ ฝนตกแห้งครับ เป็นหล่องน้ำบ่เห็นนะครับ สิพาไปเบิ้งอ่าทรงตะเภาครับ ขับรถไปครับ ตกเป็นชั่วโมงครับตกแบบแห้งครับ ครับสวัสดีครับ หาอยู่หากินที่ราศีครับมื้อนี้ที่มาจับปลาบืนเลาะปลาบืนทรงตะเภาครับฝนตกแห้งครับเป็นชั่วโมงเลย ตกแห้งอีหลีครับ อาวุธเท่าก็คือซุ้มนะครับ ครับบ่เป็นการเสียเวลา ไปรุ่นน้ำกันเลยครับ ครับลุยฝนหาปลาเบินนะครับ ก็ ปลาในไฮหน้าบ่มีนะครับเพราะว่าเหตุผลคือเพิ่นขายสระ เมดครับ สูบปลาสูบสระเมดครับ บ่มีหมู่บ้านที่เพิ่นรับสูบปลาสูบสระนะครับโชคดีครับที่มีกุดมีห้วยมีหนองครับ ให้เฮาได้มาหาอยู่หากินนะครับ ก็จะหาได้ปลาแต่ละตัวห้วยใหญ่กุดใหญ่ๆนะครับ หายากครับ แต่ก็โชคดีครับฝนตกมื้อนี้ครับ ครับพรุ่งนี้ชาวบ้านมาเปิดร่องน้ำเลยครับเดี๋ยวยางเบิ่งเพื่อปลาขึ้นครับ ครับฝนตกลิ้นแห้งครับ โอ้ยอู้ไปแล้ว พอแล้วครับ หน่อยแป๊บนึงครับ อุ้ยเกือบออกยากเลย มันหนีหรอบ่ อยู่แถวนี้ครับ เห็นลงแถวนี้ครับ เจอครับเจอเรา นี่ครับ ซุ่มเรียบร้อยครับ ปลายังนะครับ อือหือ ใช่ละ โอ้ย โอ้ยออก ออกวะ ออกครับพี่น้อง ออกแล้ว ปลาดุกครับ อุ้ยออกไวแห้ง ออกครับก้อนขี้ไถบ่เสมอครับเบิ่งครับ รอดก้อนขี้ไถไปเสยครับ ซับยางแห้งนะครับ ครับไปลุ้นกันต่อครับปลาน่าจะขึ้นหลายครับ ส่งตะเภาเฮา ครับ ฝนนึงแห้งนะครับผมก็เสียงกันครับ เสียง แนวทายห่างครับ ครับผมแต่ก็อยากเห็นนี่ครับธรรมชาติบ้านเฮาครับ ซุ่มหันโอ้ยสักยางแห้งหลุดครับ หลอดก้อนขี้ไถไปครับ นิดหู้นิดเดียวครับปลาดุก ครับ หัวกะโหลกเลยครับ ฝนตกใหม่ๆเพิ่นมักมาหากินปลานะครับ ครับแถวนี้คุ้ยลงครับแนมมึงยากครับ น้ำเริ่มขุ่นครับ ครับเห็นกระโดดเนาะครับ ทักซุ้มงัวครับ ถึกนะครับตัวนี้ ปลายังบ่หูครับ จับยากครับครับ ใช่ละ โอ้ย แสงดินนะครับ เอายาวโคกแห้งครับ ครับ ปลาดุกแต้มแรกครับโอ้ยปากมือพร้อม จับยากครับ ใส่สอบครับแต้มแรก โอ้ย จับยากพอควรครับปลาดุก ครับตอนนี้ลมทั้งลมทั้งฝนครับ ปลาเนี่ยขึ้นไปช่วงฝนหนักๆนะครับ ขึ้นสูงแล้วครับตอนนี้ ต้องเบิ่งว่า เห็นการขยับเขยื้อนนะครับ จังซูมถึงนะครับ ปลากระเดิดขึ้นครับ แสดงว่าปลาน่าจะขึ้นสูงครับ พี่น้อง มาแล้วครับง่ายง่ายง่ายมาเลยครับปลาดุก ครับบังครับ โอ้ยบังครับ ง่ายง่ายมาเลยครับ อืมต้องซูมก่อนครับอู้ปลารดก็มีครับ ลองจับปลารดกันครับ ที่ใดมาน้องพี่น้องเอ้ยปลารด ตัวไหนครับ ทิศขึ้นเทิง ทิศเทิง เออปลารด อืมพึ่งพ่อครับ นี่ครับปลารด ปลาดุกกำลังขึ้นครับ โอ้ยกระปู ปลาดุกพุด เออ โอ้ปลาดุกพุดเอ้ย ครับพี่น้องปลาดุกกุดครับ มาแล้วปลาดุกส่งตะเภาครับตัวนี้ เอ้ยปลอดภัยแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกส่งตะเภา กุดน้ำใสกวางง่ายครับ พี่น้องปลาง่ายๆใหม่ๆครับ เดี๋ยวเบิ่งครับว่าเป็นปลายังไปแล้ว ไปใส่ละ ง่ายครับง่ายเนี่ย โอ้ท่านแถบ อุ้ยปลาขึ้นหลายเลยครับ แต่ปลาขึ้นฉลาดครับปลากุด ครับพี่น้อง พอเขาเปลงหนามไม่น่านะครับลงกุดครับ ครับนี่เป็นกุดนะครับ ครับปลาขึ้นมาแล้วครับมาลุ้นน้ำกัน